สวัสดีค่ะสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบข้าราชการอยู่ แล้วพอเห็นชื่อพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง คือ แค่เห็นชื่อก็อยากจะปิดหนังสือหนีแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ห้ามหนีไปไหนเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะเราจะมาลองสกัดยาขมหม้อใหญ่นี้ ให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายขึ้นกันค่ะ เป้าหมายคือเจาะเอาเฉพาะแก่นที่ข้อสอบชอบถาม ให้เห็นภาพรวมทั้งหมด จะได้มีหลักไปยึดตอนเจอข้อสอบโหดๆค่ะ
เป็นยาขมที่หลายคนยอมแพ้จริง ๆ ครับ แต่ถ้าเรามองมันให้เป็นเหมือนแผนภาพง่าย ๆ นะครับ ทุกอย่างจะเคลียร์ขึ้นเยอะเลย ลองนึกภาพตามนะครับ กฎหมายฉบับนี้มันมีตัวละครหลักอยู่แค่ 3 ตัว คือมีเจ้าหน้าที่เป็นคนลงมือทำอะไรบางอย่าง การกระทำนั้นคือการใช้อำนาจ แล้วผลของการกระทำก็พุ่งไปที่คู่กรณี วันนี้เราจะมาทำความรู้จักตัวละครทั้ง 3 ตัวนี้กันให้ลึกซึ้งเลยครับ
โห พอจัดกลุ่มแบบนี้ดูเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ จากกฎหมายเป็นร้อยมาตรา เหลือแค่คนทำ คนถูกทำ แล้วก็สิ่งที่ทำ งั้นเรามาเริ่มที่ภาพใหญ่ที่สุดก่อนเลย คือโครงสร้างความสัมพันธ์ที่ว่านี่แหละค่ะ มีเจ้าหน้าที่รัฐปล่อยพลังบางอย่างออกไปใส่ประชาชน หรือคู่กรณี
ใช่เลยครับ แล้วพลังหรืออำนาจที่ว่าเนี่ย มันมีอาวุธหลักๆ อยู่ 3 ชนิดที่เจ้าหน้าที่ใช้กัน คือ 1. คำสั่งทางปกครอง 2 คือกฎ และ 3 คือการดำเนินการอื่นๆ ซึ่ง 2 อย่างแรกเนี่ยแหละครับที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลในห้องสอบเลย แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น มีคำศัพท์คู่แฝดที่สร้างความสับสนได้มากที่สุดอยู่คู่หนึ่ง คือคำว่า วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง กับการพิจารณาทางปกครอง
แค่ฟังชื่อก็เริ่มงงแล้วค่ะ มันดูคล้ายกันมากเลย วิธีปฏิบัติกับการพิจารณา
มันคือกับดักชั้นดีเลยครับ ให้จำง่ายๆว่า วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง คือคำที่ใหญ่ที่สุด เป็นเหมือนร่มคันใหญ่ที่ครอบคลุมทุกอย่างที่เจ้าหน้าที่ทำตั้งแต่ขั้นตอนเตรียมการ อย่างการรวบรวมข้อมูล สอบสวน ไปจนถึงการดำเนินการ และที่สำคัญคือ ร่มคันนี้มันคลุมการใช้อำนาจทั้ง 3 รูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการออกคำสั่ง ออกกฎ หรือทำอย่างอื่น
แสดงว่าการพิจารณาทางปกครองนี่มันต้องเป็นร่มที่เล็กกว่า หรือเป็นส่วนหนึ่งของร่มคันนี้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ มันเหมือนเป็นแค่ขั้นตอนที่เกิดขึ้นข้างในกระบวนการบางอย่างเท่านั้นหรือเปล่าคะ
ถูกเพ่งเลยครับ จับประเด็นได้แม่นมาก การพิจารณาทางปกครอง มันเป็นคำที่แคบลงมาเยอะมาก มันมีโซ่ล่ามไว้เลยครับว่า หมายถึงการเตรียมการและดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการออกคำสั่งทางปกครองเท่านั้น
เฉพาะคำสั่งทางปกครองเท่านั้น
ใช่ครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องการออกกฎหรือการดำเนินการอื่น ๆ เลยแม้แต่น้อย
เดี๋ยวนะคะ พอดีเจอตัวอย่างหนึ่งในข้อมูลที่น่าสนใจมาก อยากลองเอามาถามดูว่าเข้าใจถูกไหม สมมติว่ามีการออกกฎอะไรบางอย่างมา แล้วเราไม่เห็นด้วย เลยไปยื่นอุทธรณ์กฎนั้น การกระทำของเราที่ไปยื่นอุทธรณ์เนี่ย จะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการพิจารณาทางปกครองด้วยไหมคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมาก และเป็นจุดที่ข้อสอบชอบเอามาวัดความเข้าใจเลยคำตอบคือไม่เป็นครับ
อ้าวไม่เป็นเหรอคะ
ครับ เพราะอย่างที่เราเพิ่งคุยกันไปว่า การพิจารณาทางปกครอง มันถูกล่ามโซ่ไว้กับคำสั่งทางปกครองเท่านั้น แต่สิ่งที่เรากำลังโต้แย้งคือกฎ ซึ่งเป็นคนละเรื่องกันเลย ดังนั้นมันจึงไม่เข้าข่าย แต่เราที่ไปอุทธรณ์กฎ มันยังคงอยู่ในร่มคันใหญ่ คือยังถือเป็นวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองอยู่นั่นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ จุดนี้นี่เองที่คนน่าจะสับสนกันบ่อย เพราะคำมันใกล้กันมาก การที่บอกว่าอันหนึ่งมันผูกกับคำสั่ง เท่านั้นนี่คือชี้วัดสำคัญเลย พอพูดถึงโครงสร้างแบบนี้ตัวละครแรกที่เราต้องรู้จักเลยก็คือเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ ซึ่งคำนี้เหมือนจะง่าย แต่จริง ๆ แล้วความหมายในกฎหมายมันกว้างกว่าที่เราคิดกันเยอะเลย
กว้างกว่ามากครับ คนส่วนใหญ่จะนึกถึงแค่ข้าราชการในเครื่องแบบ แต่ตามพรบนี้ การจะเป็นเจ้าหน้าที่ได้ต้องเข้าองค์ประกอบ 2 ข้อ คือ 1. เป็นบุคคล คณะบุคคล หรือนิติบุคคลก็ได้ และ 2. ต้องใช้อำนาจหรือได้รับมอบหมายให้ใช้อำนาจตามกฎหมายปกครอง
หมายความว่าเอกชนก็เป็นเจ้าหน้าที่ได้เหรอคะ ถ้าได้รับมอบอำนาจมา อย่างในข้อมูลเรามีตัวอย่างของสถานตรวจสภาพรถเอกชน หรือตรอ ปกติก็เป็นบริษัทเอกชนธรรมดา แต่พอได้รับมอบอำนาจให้ตรวจสภาพรถและออกใบรับรองได้ ในบทบาทนั้นตรอ ก็กลายร่างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไปเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หรืออีกตัวอย่างที่ชัดเจนคือ สภาทนายความก็เป็นองค์กรอิสระ ไม่ใช่หน่วยงานราชการ แต่ได้รับมอบอำนาจตามกฎหมายให้พิจารณาลงโทษเกี่ยวกับมารยาททนายความได้ ในขอบเขตของการใช้อำนาจนั้น สภาทนายความก็มีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่เช่นกัน ดังนั้นหัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นข้าราชการหรือไม่ แต่อยู่ที่การใช้อำนาจรัฐที่ได้รับมอบหมายมาตามกฎหมาย
พอฟังแบบนี้แล้วก็นึกถึงอีกมุมหนึ่งที่แหล่งข้อมูลยกมา เป็นกรณีตรงกันข้ามเลย คือแม้ตัวจะเป็นข้าราชการ แต่การกระทำบางอย่างก็อาจจะไม่ใช่การทำหน้าที่ในฐานะเจ้าหน้าที่ก็ได้ อย่างเคสปลัดอำเภอ ไปนั่งร้านอาหาร แล้วแบ่งกินฟรีโดยอ้างตำแหน่ง แบบนี้การกระทำของปลัดในตอนนั้น ถือว่าเป็นการใช้อำนาจในฐานะเจ้าหน้าที่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่ตามความหมายของพรบนี้ สรุปง่ายๆ คือ เราไม่ได้ดูที่หัวโขน แต่ดูที่การกระทำครับ ว่าเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายหรือไม่
เคลียร์เลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก ทีนี้มาถึงส่วนที่แหล่งข้อมูลของเราย้ำนักย้ำหนาว่าเป็นหัวใจของข้อสอบเลย ถ้าเข้าใจเรื่องนี้ได้เหมือนได้คะแนนตุนไว้ในกระเป๋าแล้วเป็น 10 ข้อ นั่นคือการแยกแยะให้ออกระหว่างคู่ปรับตลอดกาลกฎกับคำสั่งทางปกครอง
ถูกต้องครับ เพราะสองอย่างนี้หน้าตาคล้ายกันมาก มีจุดร่วมที่เหมือนกันอยู่ 3 ข้อ คือ 1. ออกโดยเจ้าหน้าที่เหมือนกัน 2. เป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายเหมือนกัน และ 3. ส่งผลกระทบต่อนิติสัมพันธ์เหมือนกัน
คำว่านิติสัมพันธ์นี่แหละค่ะ ที่ฟังดูเป็นภาษากฎหมายจ๋าเลย ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ มันคืออะไรคะ
นิติสัมพันธ์ก็คือความสัมพันธ์ทางสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายครับ การกระทำของเจ้าหน้าที่มันต้องไปเปลี่ยนแปลงเพิ่มหรือลดสิทธิหรือหน้าที่อะไรบางอย่างของคนคนนั้น ตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือคำสั่งไล่ออกจากราชการ เดิมทีนายกมีสถานะเป็นข้าราชการ มีสิทธิได้รับเงินเดือน มีหน้าที่ต้องทำงาน พอมีคำสั่งไล่ออกปุ๊บ สิทธิและหน้าที่เหล่านั้นหายวับไปกับตา นี่แหละครับคือการกระทบนิติสัมพันธ์อย่างจัง
และถ้าเป็นคำสั่งที่ไม่กระทบล่ะคะ อย่างตัวอย่างคลาสสิกที่แหล่งข้อมูลให้มาคือคำสั่งให้ย้ายโต๊ะทำงานจากฝั่งซ้ายของห้องไปฝั่งขวา แบบนี้ไม่น่าจะกระทบสิทธิอะไรเลย เงินเดือนเท่าเดิม ตำแหน่งเท่าเดิม
ใช่ครับ นั่นคือตัวอย่างของคำสั่งที่ไม่กระทบนิติสัมพันธ์ ดังนั้นจึงไม่ใช่คำสั่งทางปกครอง ทีนี้เมื่อทั้งกฎและคำสั่งทางปกครองมีองค์ประกอบ 3 ข้อแรกเหมือนกันหมด
แล้วอะไรล่ะคะที่ใช้แยกสองสิ่งนี้ออกจากกัน
มีแค่ข้อเดียวเลยครับ แต่เป็นข้อที่สำคัญที่สุด
ข้อเดียวเลยเหรอคะ
ครับ นั่นคือลักษณะของผลกระทบของมันคำสั่งทางปกครองจะมีผลเป็นการเฉพาะกรณีหรือเฉพาะบุคคลเท่านั้นครับ เช่นคำสั่งไล่ออกนายก ก็จะกระทบแค่นายกคนเดียว ไม่ได้เกี่ยวกับนายขอหรือนายคอเลย
อ๋อ คือมันล็อกเป้าเลยว่าจะส่งผลกับใครหรือเรื่องอะไร
ถูกต้องครับ ในขณะที่กฎก็ต้องตรงกันข้าม คือมีผลเป็นการทั่วไป ไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่ง แต่ใช้กับทุกคนที่เข้าเงื่อนไขนั้นๆ
อย่างเช่นกฎกระทรวงที่บอกว่าห้ามสูบบุหรี่ในร้านอาหาร อันนี้คือกระทบทุกคนที่เข้าไปในร้านอาหาร ไม่ได้เลือกว่าห้ามนายกแต่อนุญาตนายขอ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือหัวใจในการแยกแยะสองสิ่งนี้ แต่ข้อสอบสำหรับคนที่อยากเป็นข้าราชการระดับสูงขึ้นไปหน่อย เขาจะมีไม้เด็ดกว่านั้นครับ คือสิ่งที่เรียกว่าคำสั่งทางปกครองทั่วไป
คำสั่งทางปกครองทั่วไป
ครับ ในแหล่งข้อมูลของเราเรียกว่าเป็นตัวลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ มันเป็นลูกครึ่งระหว่างกฎกับคำสั่งทางปกครองเหรอคะ มันมีลักษณะก้ำกึ่งกันยังไง
มันคือคำสั่งที่มีผลเฉพาะกรณี ซึ่งทำให้มันจัดอยู่ในกลุ่มคำสั่งทางปกครอง แต่ในขณะเดียวกันมันกลับไม่สามารถระบุตัวบุคคลที่จะได้รับผลกระทบได้แน่ชัดณเวลาที่ออกคำสั่ง ซึ่งเป็นลักษณะที่คล้ายกับกฎมากๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ฟังแล้วยังงงๆอยู่เลย เฉพาะกรณีแต่ไม่รู้ว่ากระทบใครบ้าง มันเป็นไปได้ยังไงอะคะ พอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมคะ
มีครับ ตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดคือ ประกาศเชิญชวนให้มายื่นซองประกวดราคาจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานราชการ ประกาศนี้มีผลเฉพาะกรณีนะครับ คือใช้กับการจัดซื้อคอมพิวเตอร์100เครื่องในครั้งนี้เท่านั้นไม่เกี่ยวกับครั้งหน้า แต่คำถามคือ ณ วันที่ออกประกาศ เราบอกได้ไหมว่าใครจะได้รับผลกระทบบ้าง
บอกไม่ได้เลยค่ะ อาจจะมีบริษัทคอมพิวเตอร์เป็นร้อยเป็นพันที่เข้าเกณฑ์และสนใจจะมายื่นซองเสนอราคา เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเป็นใครบ้าง อ๋อ เข้าใจแล้ว หรืออย่างการกำหนดจุดกลับรถ หรือการตั้งสัญญาณไฟจราจรก็เหมือนกันใช่ไหมคะ มันมีผลเฉพาะที่แยกนั้นๆ แยกเดียว แต่เราก็ไม่รู้เลยว่าในแต่ละวันจะมีรถกี่คัน ใครบ้างที่จะขับมาถึงแยกนั้นแล้วต้องปฏิบัติตาม
ใช่เลยครับ และนี่คือจุดตายที่ข้อสอบขั้นสูงชอบเอามาถาม ตามหลักกฎหมายแล้ว ถึงแม้หน้าตาจะคล้ายกฎมากแค่ไหน แต่คำสั่งทางปกครองทั่วไป ก็ยังถือเป็นแขนงหนึ่งของคำสั่งทางปกครองนะครับ ไม่ใช่กฎ
ไม่ใช่กฎ
ครับ เพราะมันยังผูกอยู่กับกรณีที่เฉพาะเจาะจงอยู่
สุดยอดเลยค่ะ ประเด็นนี้เคลียร์มากจริง ๆ เหมือนปลดล็อกไปได้อีกเปลาะใหญ่ งั้นเรามาต่อกันที่จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของแผนภาพนี้กันเลย นั่นก็คือ คู่กรณีหรือผู้ที่ถูกการกระทำของเจ้าหน้าที่พุ่งเข้าไปหานั่นเอง
ครับ คู่กรณีหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบ ก็มีได้หลายประเภทตามที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ อย่างแรกคือผู้ยื่นคำขอ อันนี้ตรงไปตรงมา อย่างคนที่ไปยื่นขอใบอนุญาตก่อสร้าง 2. คือผู้คัดค้านคำขอ เช่นเพื่อนบ้านที่กลัวว่าตึกจะบังแดดเลยไปยื่นคัดค้าน 3. คือผู้ที่อยู่ในบังคับของคำสั่ง ก็คือคนที่โดนคำสั่งนั้นเต็มๆ เช่น คนที่ถูกสั่งไว้ออก
3 ประเภทแรกนี่เข้าใจง่ายค่ะ แต่เหมือนจะมีประเภทที่ซับซ้อนกว่านั้นด้วยใช่ไหมคะ ที่เกี่ยวกับอนาคต
ใช่ครับ และสำคัญมากด้วย ประเภทที่ 4 คือ ผู้ที่จะอยู่ในบังคับของคำสั่ง
จ้ะ
ใช่ครับคำว่าจะนี่คือ keyword เลย คือปัจจุบันยังไม่ได้รับผลกระทบ แต่คาดการณ์ได้แบบชัดเจนเลยว่า ในอนาคตถ้ามีคำสั่งนั้นออกมา ตัวเองจะเดือดร้อนแน่นอน และประเภทสุดท้ายคือ ผู้ที่เข้ามาในกระบวนการ เพราะสิทธิ์จะถูกกระทบกระเทือน เช่น เพื่อนบ้านที่รู้ว่ากำลังจะมีการขออนุญาตก่อสร้างตึกสูงข้างบ้าน เลยรีบเข้าไปร้องเรียนตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะรู้ว่าถ้าโครงการนี้ได้อนุมัติแล้วเริ่มตอกเสาเข็มเมื่อไหร่ บ้านตัวเองร้าวแน่ๆ
โห กฎหมายนี่มองการไกลเหมือนกันนะคะ คือต้องไม่ต้องรอให้เกิดความเสียหายก่อนก็เข้ามาในกระบวนการได้เลย แต่หนูรู้สึกว่ามันมีกับดักซ่อนอยู่นะคะ นิยามของคู่กรณีทั้งหมดที่ว่ามาเนี้ย มันดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับเรื่องที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ด้วย
ถูกต้องครับ นั่นคือจุดเชื่อมโยงที่เป็นกับดักสุดท้ายของภาพรวมนี้เลย คือนิยามของคู่กรณีทั้ง 5 ประเภทนี้ มันผูกอยู่กับคำสั่งทางปกครองเท่านั้น
ข้อมูลเพื่อทดสอบความเข้าใจทั้งหมดของเราในวันนี้เลยนะคะ สมมุติว่ากพออกกฎมาฉบับหนึ่งบอกว่าคนที่ไม่จบเกียรตินิยม ห้ามสมัครสอบเข้ารับราชการ แล้วตัวเราซึ่งไม่ได้จบเกียรตินิยม รู้สึกว่ากฎนี้ไม่เป็นธรรม เลยไปยื่นเรื่องขอให้กพเพิกถอนกฎฉบับนี้คำถามคือ ในสถานการณ์นี้เราจะถือเป็นคู่กรณีตามความหมายของพรบนี้หรือไม่คะ
เป็นคำถามปิดท้ายที่สมบูรณ์แบบมากครับ เพราะมันทดสอบทุกอย่างที่เราคุยกันมาเลย และคำตอบก็คือ ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นหรอคะ
ครับ เราไม่ถือว่าเป็นคู่กรณีในความหมายนี้ เพราะสิ่งที่เรากำลังโต้แย้งอยู่นั้น คือกฎที่มีผลเป็นการทั่วไป ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองที่เจาะจงมาที่เราโดยตรง ดังนั้นเมื่อนิยามของคู่กรณีมันถูกล่ามโซ่ไว้กับคำสั่งทางปกครองเท่านั้น การกระทำของเราจึงไม่เข้าข่ายตามกฎหมายฉบับนี้ครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าทุกนิยามในกฎหมายนี้ มันร้อยเรียงเชื่อมโยงกันเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ
ชัดเจนที่สุดเลยค่ะวันนี้ สรุปได้ว่าถ้าเราเข้าใจภาพความสัมพันธ์ระหว่าง เจ้าหน้าที่อำนาจที่ใช้ โดยเฉพาะการแยกแยะให้ออกขาดระหว่างกฎกับคำสั่งทางปกครอง และสุดท้ายคือคู่กรณีที่ผูกอยู่กับคำสั่งทางปกครองเท่านั้น เราก็จะเหมือนมีแผนที่นำทางในการวิเคราะห์ข้อสอบพรบนี้ได้อย่างแม่นยำไม่หลงทางแน่นอน
ใช่เลยครับ และความเข้าใจนี้ไม่ได้มีประโยชน์แค่ในห้องสอบนะครับ แต่มันยังช่วยให้เราในฐานะประชาชน เข้าใจกลไกการทำงานของภาครัฐ และรู้เท่าทันสิทธิของตัวเอง เวลาที่ต้องไปติดต่อกับหน่วยงานราชการ หรือได้รับผลกระทบจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ในชีวิตจริงด้วย
จริงด้วยค่ะ งั้นสุดท้ายนี้ขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้ให้ทุกคนลองไปลับสมองกันต่อนะคะ หลังจากที่เราได้เข้าใจความแตกต่างระหว่างกฎที่มีผลทั่วไป กับคำสั่งที่มีผลเฉพาะเจาะจงแล้ว ในครั้งต่อไปที่ได้ยินข่าวว่ามีหน่วยงานรัฐออกมาตรการอะไรบางอย่าง ลองหยุดคิดและวิเคราะห์ดูสักนิดว่า สิ่งที่ออกมานั้นเป็นกฎที่ส่งผลกระทบกับเราและคนอื่นๆ ในวงกว้าง หรือเป็นคำสั่งที่มุ่งเป้าไปที่กลุ่มคน หรือกรณีใดกรณีหนึ่งโดยเฉพาะ การแยกแยะสิ่งนี้ได้ อาจจะทำให้มุมมองต่อข่าวนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ค่ะ